สวัสดีค่ะ พบกับเชอรี่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันที่ 30 สิงหาคม ปี 2022 นะคะ หัวข้อวันนี้ก็เป็นเรื่องเดียวนะคะ ในประเด็นของการขาดแคลนพลังงาน โดยมีข่าวว่าสหรัฐเนี่ยจะลดการส่งออกพลังงานนะคะ เนื่องจากว่าสต็อกน้ำมันฉุกเฉินลดต่ำลงค่ะ ในขณะที่วิกฤตของการขาดแคลนพลังงานของฝั่งยุโรปเนี่ยก็ยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีอีกข่าวนึงนะคะ ที่บอกว่าตั้งแต่เดือนมิถุนายนมาแล้วนะคะ มีการเผาไหม้ของก๊าซธรรมชาติที่มาจากฝั่งรัสเซีย คือตามข่าวก็มี2มุมมองนะคะ บางก็บอกว่าเป็นการเผาก๊าซทิ้งเป็นว่าเล่นนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่ารัสเซียเนี่ยขายไม่ออกนะคะ เป็นผลมาจากการคว่ำบาตรค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรนะคะ ณ สุดท้ายแล้ว ผลกระทบจากการเผาไหม้รัสเซียได้ประโยชน์ค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปฟังค่ะ ตอนนี้มีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาจะปิดการส่งออกพลังงาน เนื่องมาจากสต็อกน้ำมันเบนซินทางชายฝั่งตะวันออกนะคะ อยู่ที่ระดับต่ำสุด ในรอบเกือบทศวรรษค่ะ ขณะที่ราคาน้ำมันดิบขยับขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในวันจันทร์เนี่ยเพิ่มขึ้น 1% หลังจากที่กลุ่มของ OPEC แล้วก็ OPEC Plus นะคะ เขาเล็งลดการผลิตหากจำเป็นนะคะ ท่ามกลางความขัดแย้งในลิเบีย รวมถึงราคาก๊าซธรรมชาติที่พุ่งสูงขึ้นในยุโรป ราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าเวสเท็กซัสนะคะ ก็พุ่งสูงขึ้นเชอรี่เช็คเมื่อคืนนี้ก็อยู่ที่ 96.76 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ เพิ่มขึ้น 2.5% จากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะคะ เพิ่มขึ้นสู่ระดับ 102.69 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ เพิ่มขึ้น 4.4% จากสัปดาห์ที่แล้วเช่นกันค่ะ ในขณะที่ราคาน้ำมันที่ยังคงพุ่งสูงขึ้นนะคะ ท่ามกลางแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมาจากความต้องการเรื่องของเชื้อเพลิงนะคะ จากวิกฤตพลังงานของยุโรป รวมถึงข้อจำกัดในด้านกำลังการผลิตค่ะอย่างตอนนี้ในเยอรมนีนะคะ ก็มีผู้คนเนี่ยต่างพากันซื้อแผงโซลาร์เซลล์เพิ่มขึ้นนะคะสำหรับบ้านและก็ธุรกิจ ในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้นะคะ เยอรมนีมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพิ่มขึ้น 22% ค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว แล้วก็ยังอีกหลายๆประเทศนะคะ ที่กำลังพยายามนำมาตรการประหยัดพลังงานมาใช้ด้วยค่ะ ส่วนในสหรัฐนะคะ ที่ผ่านมาเดือนมีนาคม ประธานาธิบดีโจไบเดนเขาปล่อยน้ำมันสำรองฉุกเฉินไปวันละ 1 ล้านบาร์เรลนะคะ นาน 6 สัปดาห์เพื่อแก้ไขราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่พุ่งสูงแล้วก็ทางกระทรวงพลังงานก็มีเปิดเผยว่าในช่วง 1 สัปดาห์นับตั้งแต่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา น้ำมันดิบในคลังสำรองลดลง 4.6 ล้านบาร์เรลนะคะ มาอยู่ที่ 469.9 ล้านบาร์เรล แต่ระดับต่ำสุดในรอบ 37 ปีค่ะ และก็ยังเป็นการระบายน้ำมันรายสัปดาห์น้อยที่สุดนับตั้งแต่พฤษภาคมด้วยค่ะ รายงานจาก EIA นะคะ เขาบอกว่าสัปดาห์ล่าสุดของวันที่ 19 สิงหาคมเขาระบุว่าปริมาณน้ำมันดิบคงคลังของสหรัฐมีการปรับลดลงกว่า 3.3 ล้านบาร์เรล มากกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคาดการไว้ ซึ่งถ้านับตั้งแต่พฤษภาคมนะคะ สหรัฐระบายน้ำมันสำรองเฉลี่ยไปอยู่ที่ 880,000 บาร์เรลต่อวัน ไม่ได้ถึง 1 ล้านบาร์เรลตามแผนที่กำหนดไว้ค่ะ ทั้งนี้ก็ทางกระทรวงพลังงานเนี่ยเขาก็มีเสนอกฎนะคะในการคืนน้ำมันดิบให้กับคลังสำรอง โดยอนุญาตให้มีการทำสัญญาเพื่อซื้อขายน้ำมันในปีต่อๆไป ในราคาที่คงที่นะคะ แล้วก็กำหนดไว้ล่วงหน้าค่ะ ซึ่งฝ่ายบริหารเนี่ยเขาก็เชื่อว่าแผนนี้จะช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำมันในประเทศได้นะคะ แต่ว่าล่าสุด ข่าวจากสำนักข่าว AP เขาก็รายงานว่าในขณะที่ปริมาณเชื้อเพลิงทั่วประเทศเนี่ยต่ำกว่าปกติด้วยเหตุผลหลายๆประการนะคะ อย่างเช่น เรื่องของสงครามในยูเครนนะคะ เรื่องของสภาพอากาศที่รุนแรง พายุเฮอริเคน แล้วก็อื่นๆนะคะ ที่ทำให้เชื้อเพลิงส่วนใหญ่จากแอตแลนติกตอนกลางถึงรัฐเมนนะคะ จะได้รับผลกระทบทำให้เกิดการหยุดชะงักได้ค่ะ ในยุโรปนะคะ ราคาก๊าซธรรมชาติที่พุ่งสูงขึ้นเนี่ย ก็จะกระตุ้นให้ผู้ผลิตไฟฟ้า แล้วก็ผู้ใช้ในภาคอุตสาหกรรม เปลี่ยนไปใช้น้ำมันดีเซล แล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นการหนุนราคาน้ำมันดิบอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนในสหรัฐเนี่ยน้ำมันดีเซล แล้วก็ heating oil นะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม หรือน้ำมันอื่นๆนะคะ ที่ใช้สำหรับให้ความร้อนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยล่าสุดนะคะ มากกว่า 50% ก็เลยทำให้เกิดความกังวลเรื่องของอุปทานที่จะหยุดชะงักไปค่ะ รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานเจนนิเฟอร์แกรนโฮมนะคะกำลังเรียกประชุมผู้ว่ารัฐนิวอิงแลนด์นะคะ แล้วก็ผู้อำนวยการด้านพลังงาน เพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์นะคะ โดยเธอได้เรียกร้องในจดหมายฉบับหนึ่ง ให้กับผู้ว่าการนะคะสำหรับดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อให้สำรองน้ำมันเชื้อเพลิงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันปัญหานะคะ อีกทั้งเธอก็เรียกร้องให้โรงกลั่นของสหรัฐมีการจำกัดการส่งออกก่อนที่หน้าเฮอริเคนกำลังจะมาถึงค่ะ ในสหรัฐนะคะ ถ้าหากว่าเกิดการหยุดชะงักไปจะส่งผลกระทบต่อรัฐที่อยู่ในภูมิภาคนี้มากที่สุดนะคะ ก็อย่างเช่นรัฐแมสซาชูเซตส์นะคะ จะต้องพึ่งพาราวๆ 24% ขึ้นไป รัฐเมนเนี่ยก็พึ่งพามากที่สุดนะคะ มากกว่า 60% ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เองผู้ว่าการรัฐเมนนะคะ เขาก็มีการเร่งที่จะประชุมหารือเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการรักษาอุปทานพลังงานน้ำมันให้คงที่ด้วย ซึ่งตอนนี้นะคะสิ่งที่จะต้องจับตามองต่อไปก็คือแนวโน้มของราคาที่จะพุ่งสูงขึ้น โดยที่น้ำมันดิบเวสเท็กซัสนะคะจะทะลุ 97 ดอลลาร์หรือไม่นะคะ ซึ่งมีนักหัวหน้านักยุทธศาสตร์ด้านเทคนิคเนี่ยเขากล่าวว่าที่เราเห็นว่าราคาลดต่ำลงก่อนหน้านี้เนี่ยแนวโน้มอาจจะย้อนกลับมาพุ่งสูงขึ้นอีกครั้งก็เป็นไปได้ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกตอนต้นนะคะ ขณะนี้เพิ่มสูงขึ้นอยู่ที่ 96.76 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วนะคะณคืนวันที่ 29 สิงหาคม ส่วนสถานการณ์ของข้อตกลงนิวเคลียร์ของอิหร่านนะคะ ที่อาจจะมาอุดช่องโหว่นี้ได้ ก็คือตอนนี้เนี่ยยังเป็นไปอย่างล่าช้านะคะ ถามว่าอิหร่านเนี่ยเขาพร้อมไหมที่จะปล่อยน้ำมัน ทางอิหร่านเขาพร้อมที่จะปล่อยน้ำมันหลายล้านบาร์เรลนะคะ ออกสู่ตลาดได้ถ้าหากข้อตกลงกับสหรัฐเนี่ยได้รับการสรุปค่ะ โดยมีรายงานอัปเดตเมื่อวันนี้ของอิหร่านนะคะ วันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม เขาบอกว่ามีประมาณ 93 ล้านบาร์เรลที่ถูกเก็บอยู่ในอ่าวเปอร์เซีย แล้วก็นอกสิงคโปร์ แล้วก็ใกล้จีนด้วยค่ะ อิหร่านถือครองอยู่บนฝั่งก็อยู่ราวๆ 60-70 ล้านบาร์เรลนะคะ ส่วนล่าสุดเช้าวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคม ประธานาธิบดีของอิหร่านเนี่ยเขาได้ออกแถลงข่าวในกรุงเตหะรานนะคะ ประเทศอิหร่าน โดยได้พูดเตือนว่าแผนการฟื้นฟูข้อตกลงนิวเคลียร์เนี่ยจะไม่มีทางกลับมาตกลงได้ หากมีการสอบสวนให้อิหร่านหยุดการเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมค่ะ ส่วนของสหรัฐนะคะเขาก็ประกาศว่าจะไม่พิจารณาข้อเรียกร้องเพิ่มเติมแก่อิหร่านตามข้อเสนอของสหภาพยุโรปนะคะในการรื้อฟื้นข้อตกลงนิวเคลียร์ ซึ่งโดยสรุปก็ทำให้ข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถบรรลุผลได้นะคะ ส่งผลให้การกลับมาส่งออกน้ำมันอีกครั้งของอิหร่านตอนนี้ยังไม่แน่ชัดค่ะ คราวนี้มาดูที่ข่าวของทางรัสเซียนะคะ ก็มีข่าวว่าทางรัสเซียได้เผาก๊าซทิ้งเป็นว่าเล่นนะคะ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าการที่เผาเนี่ยเพราะว่าโดนคว่ำบาตรไปค่ะ แล้วก็จากข้อมูลทั้งหมดนะคะ จะเผาจริงหรือเผาเล่นนะคะ รัสเซียได้ผลพลอยได้เกี่ยวกับเส้นทางเดินเรือใหม่ด้วยค่ะ โดยตามข่าวล่าสุดนะคะ ก็บอกว่ารัสเซียมีการเผาก๊าซไปมากกว่า 4 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยมูลค่าอย่างน้อยนะคะ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า 8.4 ล้านปอนด์ในทุกๆวันนะคะ ใกล้กับชายแดนติดกับฟินแลนด์ ซึ่งจริงแล้วนะคะ เรื่องนี้ทางเว็บข่าวของฟินแลนด์เขาได้รายงานไว้ก่อนหน้านี้นะคะ โดยเขาทราบความเคลื่อนไหวมาตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน ทางฟินแลนด์เขาไม่ได้รับก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะ เนื่องจากว่าปฏิเสธที่จะจ่ายค่าก๊าซเป็นรูเบิลตามที่รัสเซียเรียกร้อง แล้วก็สื่อของฟินแลนด์เนี่ยเขาก็เคยรายงานไว้ก่อนแล้วว่ารัสเซียจะต้องเผาก๊าซทิ้งเนื่องจากถูกคว่ำบาตรค่ะ โดยจุดที่มีการเผานะคะไม่ได้มาจากสถานีบีบอัดก๊าซธรรมชาติของก๊าซพรอมนะคะ แล้วก็จากข้อมูลของดาวเทียมของนาซาเนี่ยเขาก็พบว่าจุดที่เกิดการเผาไหม้ก็คือเผาก๊าซเนี่ยอยู่ตรงสถานีก๊าซธรรมชาติเหลวแห่งใหม่ที่ชื่อว่าปอตวายาอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กค่ะ ก็คือจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีบีบอัดก๊าซธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของท่อส่งออกก๊าซนอร์ดสตรีม 1 ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็บอกว่าก๊าซดังกล่าวนะคะ น่าจะเป็นก๊าซที่เคยถูกส่งออกไปยังเยอรมนีผ่านท่อนอร์ดสตรีม 1 ในก่อนหน้าค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่มีการเผาทำลายก๊าซกันนะคะ เพราะถือว่าเป็นแหล่งเชื้อเพลิงที่มีค่า อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เปิดวาล์วบ่อก๊าซแล้วเนี่ยก๊าซที่สกัดแล้วนะคะจะต้องถูกจัดเก็บหรือว่าถูกส่งผ่านท่อส่งก๊าซไปเพื่อขายไปยังยุโรปหรือว่าส่งไปที่ไหนสักแห่ง เขาก็วิเคราะห์กันว่าเนื่องจากว่ารัสเซียเนี่ยได้ตัดขาดการส่งก๊าซไปยังเยอรมนี โดยกลับมาส่งน้อยกว่าปกติอีกนะคะ ในเมื่อการส่งออกลดลง แต่การผลิตไม่ได้ลดลงไปนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงกับปัญหาในการจัดเก็บ เลยคาดการณ์ว่าในเมื่อก๊าซไม่ได้ถูกจัดเก็บและไม่มีที่ไป รัสเซียจะนำก๊าซธรรมชาติที่ไม่ได้ส่งออกไปยุโรปเนี่ยไปไว้ที่ไหน หรือว่าจะขายให้กับที่อื่นเนี่ยก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยเป็นการตั้งใจเผาก๊าซธรรมชาติเหลวทิ้งค่ะ และถ้าหากว่าเราไม่พูดถึงเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นของรัสเซียกับยูเครนนะคะ บางทีเนี่ยสถานีก๊าซธรรมชาติอาจจะต้องเผาก๊าซธรรมชาติในบางสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตแล้วก็การส่งก๊าซก็คืออาจจะเกิดมาจากมีความผิดปกติบางอย่างในสถานีจ่ายก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่าโรงงานก๊าซชีวภาพอื่นๆนะคะอย่างเช่นการรักษาแรงดันในถังเก็บก๊าซให้คงที่นะคะซึ่งผู้เชี่ยวชาญในกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็ค้านว่าเปลวไฟที่มันลุกไหม้เนี่ยมันสูงแล้วมันก็ผิดปกติเกินไปถ้าจะหมายถึงว่าเป็นการเผาก๊าซเพื่อรักษาแรงดันในถังก๊าซเนี่ยก็ไม่น่าใช่ส่วนทางด้านของศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมพลังงานจากมหาวิทยาลัย LUT ของฟินแลนด์เนี่ยเขาก็แสดงความคิดเห็นไว้นะคะว่าอาจจะเกิดจากการที่อุปกรณ์บางอย่างในระบบท่อส่งเนี่ยขาดหายหรือว่าเสียไปนะคะซึ่งรัสเซียเองก็ไม่สามารถผลิตวาล์วก๊าซคุณภาพสูงจนทำให้เกิดเหตุการณ์เผาไหม้ระยะยาวเช่นนี้ได้ค่ะเสียงอีกฝั่งหนึ่งของทางเลขาธิการองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกนะคะเขาก็กล่าวว่าก๊าซธรรมชาติที่ถูกเผาไหม้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิด black carbon นะคะโดยจะทำให้เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากซึ่งถ้าถามถึงอนุภาคของมันนะคะจะเป็นตัวเร่งการละลายของน้ำแข็งอาร์กติกขั้วโลกเหนือค่ะ สิ่งนี้นะคะเป็นสาเหตุที่ทำให้พื้นที่ทางเหนือเนี่ยอุ่นขึ้นเป็น2เท่าอีกด้วย เรามาพูดถึงขั้วโลกเหนือนะคะในแถบอาร์กติกจะได้รับผลกระทบอย่างสูงก็คือน้ำแข็งละลายเร็วขึ้นจริงๆแล้วนะคะในหัวข้อนี้รัสเซียจะได้ประโยชน์นะคะกับจุดยุทธศาสตร์ท่าเรือเดินสินค้าใหม่ของรัสเซียที่แถบมหาสมุทรอาร์กติกทางขั้วโลกเหนือค่ะ เขตนี้เชอรี่เคยเล่าไปแล้วนะคะว่ากำลังเป็นสมรภูมิใหม่ที่นานาชาติเนี่ยจะแย่งกันเข้าถึงในอีกไม่ถึง10ปีข้างหน้าแล้วก็จะนำมาสู่ความขัดแย้งระหว่างกันของพรมแดนที่อยู่ในภูมิภาคอาร์กติกทั้งปัจจุบันและก็ในอนาคตเขตอาร์กติกนี่นะคะนอกจากจะเป็นทางเดินเรือที่สำคัญใหม่แล้วนะคะขณะนี้ก็มีสิ่งปลูกสร้างมากมายจากรัสเซียกำลังผุดขึ้นบนผืนน้ำแข็งนะคะมีฐานทหารขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเกาะอเล็กซานดรา มีดินแดนของรัสเซียในมหาสมุทรอาร์กติกนะคะแวดล้อมไปด้วยอาวุธพร้อมสรรพนะคะทั้งรถหุ้มเกราะเครื่องยิงจรวดลานบินแล้วก็นายทหารประจำการพร้อมรบค่ะ รวมถึงก็มีข่าวว่ายังเป็นขุมทรัพย์ใหม่ของแหล่งพลังงานและก็อำนาจในทางเศรษฐกิจนะคะ เมื่อน้ำแข็งที่ละลายมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้มหาสมุทรอาร์กติกเชื่อมต่อเข้ากับทะเลอื่นๆได้และตรงนี้นะคะ ก็คือเส้นทางเดินเรือใหม่ที่รัสเซียเนี่ยเขาวาดหวังไว้ค่ะ จากเส้นทางเดิมที่ต้องอ้อมยุโรปแล้วก็ผ่านคลองสุเอซนะคะเส้นทางใหม่จะลดเวลาลงถึง15วันแล้วก็ประหยัดพลังงานและก็ค่าใช้จ่ายมหาศาลก่อนหน้านี้นะคะก็คาดการณ์กันว่าภาวะโลกร้อนจะทำให้พื้นที่ที่ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งนะคะจะลดลงแล้วก็ในปี 2035 เนี่ยน้ำแข็งจะละลายหายไปทำให้เส้นทางนี้มีการใช้งานมากขึ้นรัสเซียพร้อมที่จะเป็นประเทศหลักนะคะในการควบคุมเส้นทาง ซึ่งหมายถึงถ้าหากว่าใครจะผ่านเส้นทางนี้จะต้องจ่ายเงินค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่การเดินเรือเท่านั้นนะคะ ยังคาดการณ์กันว่าจะมีทรัพยากรธรรมชาติ มีน้ำมันปิโตรเลียม และก็ก๊าซธรรมชาติจำนวนมหาศาล โดยมีการค้นพบไฮโดรคาร์บอนนะคะ คิดเป็นจำนวนร้อยละ 90 ของปริมาณไฮโดรคาร์บอนสำรอง รวมถึงทรัพยากรแร่ และก็ทรัพยากรสัตว์น้ำ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ โดยขณะนี้นะคะ รัสเซียก็เป็นประเทศแรกนะคะ ที่อ้างสิทธิ์ในการครองพื้นที่ส่วนนี้ มีการปักธงชาติรัสเซียอยู่กลางขั้วโลกเหนือแล้วค่ะ รวมถึงเรียกร้องให้องค์การสหประชาชาติเนี่ยรับรองสิทธิของตนนะคะ เพื่อขอขยายดินแดนของตนเองในภูมิภาคอาร์กติกด้วย แต่ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ในการเผาก๊าซของรัสเซียเนี่ยจะเผาเล่นหรือว่าเผาเพราะผลของการคว่ำบาตรนะคะ วันนี้รัสเซียก็ได้ลดอุปทานก๊าซไปยังเยอรมนีและก็ประเทศในสหภาพยุโรปอื่นๆ จนส่งผลให้เกิดวิกฤตด้านพลังงานค่ะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งจะปิดท่อส่ง Nord Stream 1 ไปนะคะ บอกว่าปิดบำรุงรักษา แล้วก็ยังคาดการณ์กันว่าจะเกิดการขาดแคลนเกิดขึ้นต่อไปค่ะ โดยสรุปนะคะ ถ้าถามถึงสาเหตุจริงๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ทราบถึงต้นเหตุที่แท้จริง แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ตำแหน่งที่ลุกไหม้นะคะ เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงอิทธิพลของรัสเซียในตลาดพลังงานยุโรป แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็ยังคงต้องติดตามต่อไปนะคะว่ากระทรวงพลังงานของสหรัฐจะยุติการส่งออกหรือไม่สำหรับข่าววันนี้ก็เป็นข้อสรุปถึงความคืบหน้าเรื่องของวิกฤตพลังงานในปัจจุบันค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็ความคิดเห็นดีๆจากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆ ก็เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ